ขอความร่วมมือนะคะพี่กุ้งพี่กุ้ง
เดี๋ยวข้างในออกไม่ได้เลยนะครับถ้าท่านจอดตรงนี้นะครับ
ขยับรถออก ขยับรถออก ท่านนะคะ3 คันนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าอุโบสถตอนนี้นะคะทางวัดขอความร่วมมือนะคะลงของเสร็จแล้วนะคะ ยาวมากด้วยนะคะในตอนนี้นะคะขอความร่วมมือกับทุกท่านนะคะ ขยับรถให้ด้วยค่ะ ขอความร่วมมือขยับรถให้ด้วยนะคะ
นะครับท่านที่ลงของเสร็จแล้วขยับรถด่วนเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้
มือทุกท่านนะคะช่วยขยับรถให้ทางวัดด้วยนะคะ ช่วยขยับรถให้ทางวัดด้วยนะคะเข้าข้างในก่อนเลยนะคะ
อยู่ บิลลี่ให้เอาไปจอดนู่นน่ะมันยื่นมาครึ่งถนนแล้ว ใครบอกให้จอดอ่ะ อันนี้
หนึ่งคันรถเลยนะคะ
หนึ่งคันรถครับคุณหนูเล็ก
วัดธรรมมณฑลยินดีต้อนรับนะคะ มาหนึ่งคันรถเลยนะคะ
เอาไปข้างในเลยนะ อันนี้คงต้องไปข้างในแล้ว อยากจะเป็นเจ้าของกระเบื้องมุงหลังคาพระอุโบสถหลังแรกของวัดกมลชนของเรา ก่อน
น่าจะหมดเป็นเราเป็นวันทำบุญที่เรารู้สึกดีครับ
เอาแค่นั้นก่อนแค่คันนี้คันที่เข้ามาเลี้ยวมาเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนครับ
เราได้แจกเหรียญหลวงพ่อรวย วันนี้ศิษย์สายหลวงพ่อรวยของบริษัทลัคกี้สตาร์กัน
กระเบื้องนะครับแผ่นละ99 บาทนะครับกระเบื้องมุงหลังคาพระอุโบสถหลังแรกของวัดธรรมมณฑลของเรานะครับเขียนชื่อนามสกุลนะครับปีเกิดนะครับเบอร์โทรไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวเทวดาโทรหา <laughs> นะครับโยมที่จะมาทำบุญครั้งนี้นะครับ ท่านจะได้นะช่วยเหลือพระคุณเจ้านะครับนี่ นะครับ กระเบื้องนะครับแผ่นละ99 บาทนะครับท่านจะเป็นเจ้าของกี่แผ่นก็ได้ นะครับ10 แผ่น 20 แผ่น100 แผ่น
ไหว้ศาลปู่ได้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านนอกนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนครับอย่าลืมนะครับดอกไม้ธูปเทียน ขอย้ำอีกทีนะครับรถมิตซูนะครับ5ขอไข่จอจานนะครับ9704กรุงเทพมหานครนะครับ ช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับตอนนี้นะครับใกล้เวลาที่จะแห่แล้วนะครับ เตรียมตัวทุกท่านนะครับเหลือเวลาอีก30 นาที นะครับข่าวดีนะครับสำหรับท่านเจ้าของรถอะไรนะ
หลวงพ่อรวยครับเราติดหลวงพ่อ
ฮอนด้านะครับ3กไก่นหนู5022ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ รีบไปดูรถของท่านเลยนะครับตอนนี้ล้อแถบซ้ายเหลือล้อเดียวแล้วนะครับ แถบขวาก็เหลือล้อเดียวนะครับด้านหลังรีบไปดูรถของท่านเลยนะครับ
เหลือไม่กี่เหรียญแล้วครับ
จบข่าวนะครับ ข้างในครับว่าไงครับเรื่องรถพร้อมนะครับ เปลี่ยนชื่อ
ตอนนี้นะคะ
นามสกุล
ขอสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะน้องเล็กนะคะทำทุกหน้าที่แล้วนะคะแม้กระทั่งออกไปเบิกรถ
หัวเรือใหญ่เลยมา ดูแลเองเลยเรื่องรถตายแล้ว งานเข้านะรปภ เดี๋ยวการโจงานเข้านะ คุณดูเล็กดูแลเองเลยอ่ะโบกรถเองเลย เอาทุกตำแหน่งเลยนะโอ้โหตายแล้วรปภอยู่ไหนครับมาดูรถหน่อย คุณดูเล็กดูแลรถเองแล้วเนี่ยนี้นะครับ กระเบื้องทุกแผ่นนะครับท่านรอเอาขึ้นมุงหลังคาพระอุโบสถหลังนี้นะครับไม่มีรถยื่นออกไม่มีวนเวียนชื่อเสียงของท่านจะต้องขึ้นไปอยู่หลังคาโบสถ์หลังนี้แน่นอน นะครับอธิษฐานได้เลยหนึ่ง นะครับกระเบื้องนี่ พระคุณเจ้าทำวัดเช้าทำวัดเย็นจะไม่ตากแดดจะไม่เปียกตากฝนนะครับนี่พระคุณเจ้าก็จะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับมีแต่สิ่ง คุณหนูเล็ก ดูแลเรื่องรถเองเลยนะ ครับเด็กจากงานกฐินนี่กระเบื้องก็ปูเลยนะครับชื่อเสียงของท่านก็จะขึ้นไปอยู่นอกโบสถ์หลังนี้นะครับก็จะทำพิธีของศาสนาพุทธนะทางวัดนะครับทำพิธีหลายอย่างนะที่ท่านทราบนะครับเนี่ยกระเบื้องนะครับพระพุทธเจ้าทำนะครับของกระเบื้อง แห่ข้างล่างนะครับแห่ข้างล่างนะครับเราไม่วนข้างบนนะครับ